สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคำพันธุ์ ตุลากัน วันนี้ก็มาตักบาตรหน้าบ้านกับพี่สาวกับคุณพ่อค่ะ พี่น้อง นี่ค่ะ รอพระอยู่ค่ะ พระกำลังนู้นเดินมาแล้วค่ะ วันนี้พระมาสองรูปค่ะ ก็ดีใจที่ได้ตักบาตรหน้าบ้านได้เฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลค่ะพี่น้อง มาทำบุญนำกันเด้อค่ะเด้อ ป้าดอกว่าไง เหนื่อยมากไหม เมื่อยไหลายค่ะ เมื่อวานนี่ไปกู้มันเมื่อยเมื่อยแดดร้อนกับแดดร้อนค่ะ ไปเอาบุญนำกันค่ะพี่น้องนะ โอ้พระกำลังเดินมาแล้วค่ะ สองรูปค่ะ ทำบุญตักบาตรอยู่หน้าบ้านนี่แหละค่ะ ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจป้าดอกค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ